เจ้าซัน
อือพี่ปันผมง่วงแล้วอ่ะ
โอ้ง่วงแล้วเหรอ งั้นอยู่กับพี่นะ เดี๋ยวพี่พาไปนอน
Okay.
ผมอยากนอนแล้วพี่ปัน
โอเคได้
อืม
แต่ว่าเจ้าซันจะนอนตรงนี้เลยไหม
ได้หมดผมง่วงมากเลย
มางั้นมาเอเอเพื่อนๆ คะ วันนี้พี่ปันมีสีวิธีกล่อมน้องยังไงให้น้องนอนนะคะ เราไปเริ่มวิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งกล่อมน้องให้นอน มาเดี๋ยวพี่พานอนนะ เอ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 
ไม่เอาไม่อยากนอนอย่างนี้ ไม่เอา
ทำไมอ่ะ อยากนอนก็นอนไปสิ ที่ไหนก็นอนได้หมดนั่นแหละ
อืมไม่เอา
มาไหนลองอีกรอบ เอ
อืมไม่อยากนอน
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่นอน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 
เออ
โอเคโอเคเออวิธีนี้ไม่ได้เรื่องแฮะ งั้นเราไปลองวิธีที่สองกันเลยค่ะ วิธีที่สองเปิดหนังให้น้องดู
ดูหนังอีกแล้วเหรอ
ดูไหมล่ะ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ ดูช่องซันอันปันเนาะ
Okay.
อืมน่าเบื่อจังเลยผมไม่อยากดูหนังผมอยากนอน
ดูไปก่อน
ไม่เอาผมอยากนอนไม่ไหวแล้วผมง่วง
โอ้ยก็ได้เรื่องมากจริงเด็กคนนี้ วิธีที่สองแผนไม่ได้เรื่องเหมือนกันค่ะ งั้นเราไปลองวิธีที่สามกันค่ะ
Okay.
วิธีที่สามเล่านิทานให้น้องฟังไปไปไปฟังนิทานกันอ๋อชึบ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เล่านิทานให้ฟัง มีวันหนึ่ง
ไม่เอาอ่ะ
ยังไม่ได้เล่าเลยอ่ะเธอร้องไห้แล้วอ่ะเจ้าซันพี่ยังไม่ได้เล่าเลยนะ เดี๋ยวพี่เล่านิทานให้ฟังเอาไหม
ไม่เอาผมอยากนอนไม่อยากเล่านิทานอ่ะ
โอเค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 วิธีที่สามก็ไม่ได้แผนเหมือนกันค่ะ แผนไม่ได้เรื่องมากๆเลย งั้นวิธีที่วิธีที่สี่วิธีสุดท้าย คือ
เอาไปให้แม่เถอะผมขอร้องอ่ะ
เอาไว้ให้แม่ค่ะ น้องไม่เอาเราแน่ค่ะเอาน้องไปให้แม่เลยค่ะ
เออได้ไงแม่ แม่ผมอยากนอนแล้ว ไปผมลงไปผมลงแม่
ไปไปหาแม่
แม่แม่แม่อืมแม่ผมง่วงผมอยากนอนแล้วอ่ะถ้าผมนอนนี้พี่ปันไม่ได้เรื่องเลย
เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำนอนนะครับ
Okay.
ก็ได้ครับแม่ผมอยากนอนมากเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ 4 วิธีเอาน้องนอนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีวิธีไหนมากล่อมให้น้องนอนก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
Okay.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บด้วย
จุ๊บ